ในเวลาต่อมานั่นเองนะคะ เขาจะหาวิธีคิดการชีวิตของเขาในช่วงนั้นๆนั่นเองค่ะ และไม่ใช่ซะด้วยนะคะ การกินหูกินตาค่ะ บางคนก็
กินอิ่มเราก็นอน สบายคือหมาแท้เนาะ นอนบนหมอนแม่เลยอะ พี่ชูจ๋า สวัสดีค่ะน้องชูก้า น้องชูก้ากินข้าวอิ่มแล้วใช่ไหมลูก เสียงอะไรคะ น้องชูก้ามีปัญหาอะไรกับแม่ไหมอะ น้องชูก้ารักแม่ปะคะ ทำไมกลัวกล้องเหรอคะ หันหน้าหนีทำไมอะคะ อุ๊ยใครมาน่ะอุ๊ยอุ๊ย ไหนใครมาล่ะลูก หมานี่โง่จังเลยอ่ะ น้องชูก้าสวัสดีแฟนคลับหน่อยสิลูก หนูคือน้องชูก้านะคะ ก้าเราไปข้างนอกไหม ไป ไปเราไปข้างนอกกันไป มาเร็ว มาเร็วพี่ก้าไป มาเร็ว เออ ไป โอ้อยู่นี่ <laughs> อุ้ย ไปไหนอะลูก ไปหาบ่าวกะ เอ๊ะ ไหน ฮะ อุ้ย ไหนนี่หมาตัวไหนนี่ อยากตีหมา อยากตีหมาปั๊บปั๊บอะ อยากตีหมาปั๊บปั๊บอะ ตี ตัวอะไรเนี่ย มานั่งเฝ้าแม่เนี่ย นี่ก็คือน้องชูก้านะคะ เจ้าของสวนค่ะ เดินตามทุกมุมนะคะ เจ้าของสวนเดินตามทุกมุมค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ จากน้องชูก้านะคะ น้องชูก้าว่าไงลูก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเข้ามารับชมคลิปนะคะ บ๊ายบายค่ะ